มาติดตามกับทันข่าวเช้านี้นะครับไปเริ่มกันที่จังหวัดกระบี่ดีว่านะครับได้มีการเชิญสิ่งของพระราชทานมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ช่วยเหลือผู้ประสบอัคคีภัยในพื้นที่อำเภอปลายพระยาครับ และว่านะครับประมาณสักตีสิบหน้านายอังกูลซีลาเทวากูลผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ในฐานะประธานมูลนิธิราชประชานุเคราะห์จังหวัดกระบี่เชิญสิ่งของพระราชทานมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ช่วยเหลือผู้ประสบอัคคีภัยนะครับพร้อมกับนางสรินทิพย์ศิลาเทวากูลนายกเล่ากาชาดจังหวัดกระบี่และก็ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องนะกับไปกันที่บ้านเลขที่หกสิบเอ็ดหมู่ที่หกตำบลเข้าตออำเภอปลายพระยาจังหวัดกระบี่ครับเพราะว่าและวันที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาตอนสามทุ่มเกิดเหตุอัคคีภัยภายในพื้นที่อำเภอปลายพระยาทำให้ราษฎรได้รับความเดือดร้อนจำนวนหนึ่งครัวเรือนครับ จังหวัดกระบี่จึงได้กำหนดจัดพิธีเชิญสิ่งของพระราชทานช่วยเหลือผู้ประสบอัคคีภัยมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เพื่อมอบให้กับผู้ประสบภัยบรรเทาความเดือดร้อนของราษฎรครับ
ค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ก็กล่าวว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงห่วงใยราษฎรจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานสิ่งของอุปโภคบริโภคแก่ราษฎรที่ประสบอัคคีภัยผ่านมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์พร้อมทั้งได้กล่าวให้กำลังใจกับผู้ที่สูญเสียทรัพย์สินและก็ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ขอให้มีกำลังใจที่เข้มแข็งพร้อมที่จะต่อสู้กับปัญหาและอุปสรรคต่างๆให้ผ่านพ้นไปด้วยดีค่ะซึ่งนายเฮิมซิ่งบุตรผู้ประสบอัคคีภัยก็บอกว่าเนื่องจากไฟไหม้บ้านก็ทำให้เขาหมดเหนือหมดตัวทรัพย์สินของชายในบ้านถูกไฟไหม้ทั้งหมดการได้รับสิ่งของพระราชทานในครั้งนี้ก็สร้างความปลาบปลื้มอย่างหาที่สุดมิได้ค่ะ
อืม ครับ อืม